โอเคครับ ก็จะถือโอกาสอัดจอไปด้วยแล้วก็เราเรียนของเราไปด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็อาจจะขึ้นใน เขาเรียกว่าอะไรใน YouTube ฉะนั้นก็สุภาพนิดนึงนะนักเรียน <laughs> โอเคนะฮะ เรื่องราวของสมการนี้คือสมการ y เท่ากับ ax บวก b นะครับ เป็นสมการที่เรียกว่าสมการรูปมาตรฐานนะครับ นะ มันจะต่างกับสมการรูปทั่วไปที่เราเรียนกันมาใน2คาบก่อน ตรงที่ว่าสมการรูปมาตรฐานเนี่ยใช้เขียนกราฟครับ นะมันจะใช้เขียนกราฟในอนาคตครับ ซึ่งก็คือจะเป็นอาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นว่ากันไปนะครับ เป้าหมายของเราคือเราต้องการให้ตัว y อยู่โดดเดี่ยวตัวเดียวนะครับ เราก็เลยต้องย้ายทุกตัวหนีตัว y ครับ จะไม่เหมือนคราวที่แล้ว คราวที่แล้วคือย้ายมาเรียงต่อกันมี x มี y มีตัวเลข คราวนี้ย้ายให้เหลือตัว y เพียงตัวเดียวนะครับเขียนไว้ข้างบนนะครับ ย้าย ให้ เหลือ ไม่โทรหายนะย้ายให้เหลือ y นะครับ
ครูครับ
ว่าไงครับ
หน้าไหนแล้วครับหาไม่เจอ
อันนี้หน้า 22 ครับ ถ้าจำไม่ผิดลองเปิดดูซิ
ใช่ใช่ครับ
ใช่นะ โอเคครับเราก็ต้องมาพิจารณาข้างล่างครับ ข้อที่ 1 เลยนะ 11y บวก 13 เท่ากับ 6x เราต้องย้ายทุกตัวหนี y มีอะไรอยู่กับ y บ้าง ก็จะมีเลข 13 ที่เขาบวกอยู่ อันนี้เราก็ต้องย้ายหนีมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ เลข 11 ที่คูณอยู่กับ y อันนี้ก็เป็นตัวที่ 2 ที่ต้องย้ายหนีมานะครับ แล้วเราจะย้ายตัวไหนก่อนนะครับจำไว้เราจะย้ายตัวที่อยู่ไกลก่อน พวกที่บวกลบอยู่ไกลๆ y ก่อนนะครับ ครูเขียนเลยครับ 11y นะครับ เท่ากับ 6x นะครับ แล้วก็ย้าย11ย้าย 13 มานะครับ เป็นลบ 13 นะ จากนั้นเราก็ย้าย 11 มาหารครับ เป็น 6x ลบ 13 นะครับ ส่วน 11 แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในเมื่อมันเป็นตัวส่วนแบบนี้ เขาต้องการให้เราระบุค่า a ค่า b ค่า a คือตัวเลขหน้า x ค่า b คือตัวเลขที่ตามท้ายมา ตรงนี้พอมันติดเป็นก้อนเดียวกันมันมองยากครับ เราจะแบ่งตัวส่วนออกเป็น 2 ตัวนะครับ ให้ตัวหน้ากับตัวหลัง ฉะนั้นเป็น 6x ส่วน 11 กับลบ3ส่วน 11 นะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าใครสงสัยว่ามันมาได้ยังไง เราย้อนกลับไปดูอดีตการนานมาแล้วเมื่อสมัยประถมนะครับ เช่น 4ส่วน 7 บวก2ส่วน 7 นะครับ ทุกคนจะรู้เลยว่ามันตอบ6ส่วน 7 แน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่มันจะมาเป็น6ส่วน7น่ะมันจะเป็น4บวกกับ2ทั้งหมดส่วน7ก่อนนะครับซึ่งหลายๆคนจะลืมในช่วงนี้ไปว่า เวลาตัวส่วนเท่ากันบวกกันสามารถเขียนตัวส่วนร่วมกันได้ในเมื่อเขียนร่วมกันได้ก็สามารถแยกออกมาเป็น2ตัวเหมือนเดิมได้เช่นเดียวกัน ครูก็ใช้ความรู้ตรงนี้ครับจากประถมมาในการกระจายตัวเลข11ตรงนี้ออกมาเป็นตัวส่วนทั้งของตัวหน้าและตัวหลัง ชัดเจนนะครับตัวที่ย้ายมาหารนะครับถ้ามันหารอยู่ทั้งก้อนต้องกระจายให้ทั้งหน้าทั้งหลังนะ เอาละครับพอเราได้แบบนี้ปั๊บเราก็จะตอบได้แล้วครับว่า ตัว a เล็กคือตัวเลขหน้า x คือเลข6ส่วน11และตัว b เล็กตัวเลขที่ตามท้ายคือลบ13ส่วน11นั่นเองนะครับ ถ้ามีใครสงสัยเพิ่มเติมก็ ให้มันจบในข้อนี้เลยเนาะตรงเลข6ส่วน11นะครับนะ 6x ส่วน11นะครับมันความหมายก็คือ6มันคูณอยู่กับ x นะครับแล้วมันก็คูณอยู่กับเศษ1ส่วน11นะครับฉะนั้นครูเอา6กับเศษ1ส่วน11เนี่ยเอามารวมกันเป็น6ส่วน11ซึ่งคูณอยู่กับ x เราอาจจะเขียนได้ว่าเป็น6ส่วน11แล้ว x คูณอยู่ตรงกลางแบบนี้ก็ได้ทำให้ตัวเลขหน้า x ก็คือเลข6ส่วน11นั่นเองนะครับหรือจำง่ายๆครับตัวเลขที่อยู่หน้า x คือทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับเอามาให้หมดเลยนะครับ ชัดเจนนะตรงนี้ นี่คือข้อแรกนะครับย้ายทุกตัวหนี y นะครับให้เหลือ y ตัวเดียวส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตัว x บวกลบกับตัวเลขนั่นเองนะครับ ดูข้อ6เลยครับมันไม่ได้ยากไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ข้อ2จนถึงข้อที่9นะครับจะมีข้อยากสุดคือข้อที่10นะครับข้อ2ถึงข้อ9ครูจัดไว้เป็นเลเวลเดียวกันหมดฉะนั้นดูข้อไหนก่อนก็ได้นะครับ มาดูข้อที่6ครับ มีลบ 8y กับลบ 9y นะครับ ตัวเลขนี้มันแตกต่างกันนะครับเราอยากให้เหลือ y ตัวเดียวแต่ดันมี y 2ตัวต้องทำยังไง ให้เรานึกถึงตอนที่เราเรียนเมื่อวานครับเกี่ยวกับเรื่องของการย้าย x เนาะเรายึด x เป็นมีค่ามากเป็นหลักเป็นบวกเป็นหลักใช่ไหมครับ y ก็เหมือนกันครับให้ยึด y ที่มีค่ามากเป็นหลักลบ8กับลบ9ค่ามากคือลบ8ครับฉะนั้น y จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็ใส่เลยลบ 8y นะครับ ย้ายลบ9มากลายเป็นบวก 9y นะครับ เท่ากับ 11x บวก22นะครับ ของเดิมที่มีอยู่นั่นเองแล้วก็ย้าย 7x ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นลบ 7x นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ยุบแต่ละตัวรวมกัน y รวม y x รวม x ตัวเลขรวมตัวเลขครับ ลบ 8y บวก 9y ครับมีอยู่ลบ8บวกขึ้นมา9ได้บวก 1y เราไม่นิยมเขียนเลข1หน้า y หน้าตัวแปรแล้วก็เหลือ y เฉยๆ ทางขวาครับ 11x ลบ 7x เหลือ 4x นะครับส่วนเลข 22 ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่กับที่เหมือนเดิมครับได้ y เท่ากับ 4x บวก 22 นะครับฉะนั้นได้ a เท่ากับ 4 และ b เท่ากับ 22 นะครับเป็นแบบนี้ ทันไหมจ๊ะ โอเคนะครับให้เวลาจดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับก็น่าจะพอสมควรแก่เวลานะครับแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้หรือจะรอจดจากวิดีโอย้อนหลังหรือว่าที่ครูจะแคปส่งให้ก็ได้นะครับไปข้อต่อไปเลยเนาะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ข้อที่2ครับอยากให้เหลือ y ตัวเดียวทำไงครับก็พิจารณาตัว y ก่อนมีลบ 4y กับบวก 4y นะครับแสดงว่า y จะต้องมาอยู่ทางขวาเป็นหลัก นะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้ก่อนเลยตรงกลางนะครับฝั่งขวา 4y เป็นหลัก ย้ายลบ 4y มาหาก็เป็นบวก 4y นะครับ ฝั่งซ้ายมี 5x เฉยๆ 16 ต้องย้ายหนีนะครับกลายเป็นลบ 16 มีลบ x ย้ายหนีเหมือนกันนะครับ ก็เป็น บวก x นะครับ มี 5x บวก x ได้ 6x นะครับลบ 16 ใส่เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งขวาครับ 4y บวก 4y เป็น 8y นะครับ แล้วเราก็ย้าย 8 ไปหารนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยลบ 16 หาร 8 จะเหลือลบ 2 นะครับส่วนตัวหน้าเนี่ยมันได้6ส่วน8ตัดกันได้3ส่วน4นะครับนะได้3ส่วน 4x เพราะเดิมทีตรงนี้เนี่ยมันคือ6ส่วน 8x ใช่ไหมครับเอาแม่2ตัดนะครับได้3ส่วน4นะครับ ก็จะได้คำตอบ a เท่ากับเศษ3ส่วน4นะครับ b เท่ากับเลขลบ2นั่นเองนะ ไปทางขวาพร้อมกันนะครับข้อที่7นะครับนะเดี๋ยวให้เวลาจดแป๊บหนึ่งครับ สัก10วินาทีนะครับ ไปต่อนะครับ10 วิกว่าแล้วนะครับ ข้อที่7ครับ ลบ 16y กับลบ 26y ครับ ตัวที่เป็นใกล้ค่าบวกมากที่สุดก็คือตัวเลขลบ16นะมันติดลบนิดเดียวนะครับอีกอันนึงติดลบตั้ง20กว่านี่แค่10กว่าเอง ฉะนั้นเราจะยึดไว้ฝั่งซ้ายครับลบ 16y ฝั่งขวาลบ 26y ย้ายมาเป็นบวก 26y เท่ากับฝั่งขวาเหลือ49ลบ 2x ย้าย 15x ไปอีกฝั่งหนึ่งครับก็จะกลายเป็นลบ 15x เราจะได้เป็น 10y ครับฝั่งนี้มีอยู่ลบ16บวกขึ้นมา26นะครับก็เหลือ10นะครับ ฝั่งขวาครับลบ 2x ลบ 15x เป็นลบ 17x นะครับเอา x ขึ้นหน้าไว้ตามฟอร์มมันนะ แล้วก็บวก49ต่อท้ายเหมือนเดิมครับตัวเลขเฉยๆไม่คิดอะไรกับใครนะนอกจากตัวเลขด้วยกัน แล้วก็ย้าย10ไปหารครับกระจายไปเลยเนาะบรรทัดมันน้อยนะครับก็เป็นลบ 17x ส่วน10บวก49ส่วน10นะครับ ได้ค่า a คือเลขลบ17ส่วน10และค่า b นะครับเท่ากับ49ส่วน10นั่นเองนะครับ จดเลยนะ ต่อไปนะครับข้อที่3กับข้อที่8นะครับ ข้อที่3ครับลบ 2y นะครับกับลบ 3y นะครับมี y อยู่2ตัว เรายึดตัวที่เป็นบวกมากๆเป็นหลักซึ่งมันไม่มีบวกก็ต้องเอาเป็นที่ตัวติดลบน้อยๆแทนนะครับก็คือตัวนี้ นะครับลบ 2y ตัวซ้ายนี่เองนะครับก็ลบ 2y ย้าย 3y จากลบก็มาเป็นบวก 3y เท่ากับ ฝั่งขวาเหลือ 3x บวก11นะครับเนี่ย ตัวไหนที่เขียนแล้วครูค่าทิ้งนะครับตัวที่ย้ายมาก็จะมี 4x จากบวกย้ายมาเป็นลบ 4x บวก7ย้ายมาเป็นลบ7นะครับ แล้วก็คิดรวมกันครับลบ2บวก3ติดลบอยู่2บวกขึ้นมา3ก็กลายเป็นบวก1เนาะก็กลายเป็น 1y นั่นเอง 3x ลบ 4x ครับมีอยู่3ลบไป4ก็ติดลบไป1นะครับก็ติดลบ 1x นะไม่นิยมเขียน1หน้าตัวแปรก็ลบ1กลายเป็นลบ x เฉยๆนะครับจากลบ 1x ก็กลายเป็นลบ x เฉยๆ11นะครับลบ7ได้4ครับก็บวก4เหมือนเดิมนะ ก็จะได้ y เท่ากับลบ x บวก4นะครับ ตัว a หน้า x ก็คือเลขลบ1นะครับ และตัว b ก็คือเลข4นั่นเองนะครับ นะอย่าลืมนะว่าถ้าหน้าตัวแปรไม่มีตัวเลขถือว่าเป็นเลข1นะครับเนี่ย สำคัญมากนะครับ หลายคนชอบบอกเป็นเลข0เพราะมันไม่โชว์ตัวนะครับ ก็จะผิด นะ ข้อที่8นะครับมี 17y นะครับกับมีลบ 8y นะครับ 17y กับลบ 8y โอ้โหชัดเจนครับเลข 17y เป็นเลขบวกอันนี้ต้องอยู่ฝั่งซ้ายแน่นอนตัว y นะ ก็ 17y นะครับบวก 8y เท่ากับ 2x ลบ25นะครับลบ25มาจากไหนมาจากตัวเดิมตรงนี้ครับผมก็ตัดเขียนหมดแล้วลบ 8y ย้ายไปแล้ว 17y อยู่กับที่แล้วเหลือลบ25ย้ายมาเป็นบวก25นะครับ ฉะนั้น 17y นะครับ บวก8ก็ได้ 25y ฝั่งขวาได้ 2x นะครับลบ25บวก25ก็กลายเป็น0นั่นเองนะครับก็คือบวก0นะ ใครจะใส่บวก0ไว้ก็ได้ไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะครับ ฉะนั้นได้ y เท่ากับ 2x ส่วน25บวก0นะครับซึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้แหละเขียนไปก็ดูแปลกๆเนาะ ก็ไม่ต้องเขียนนะครับ แต่ถึงแม้จะไม่เขียนเราต้องรู้และบอกได้ครับว่าค่า a หน้า x คือเลข2ส่วน25และค่า b ที่เป็นตัวเลขที่หายไปก็คือเลข0นั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะ เว้นจังหวะนะครับให้จดอีกแป๊บหนึ่ง นักเรียนไม่ทันข้อไหนนักเรียนถามได้เลยนะครับ โอเคครับไปต่อนะสำหรับคนที่ถ้าดูเป็นวิดีโอนะครับก็อาจจะกดหยุดแล้วก็ดูภาพนิ่งเนาะ ข้อที่4นะครับ 5y นะครับ กับลบ 9y ชัดเจนครับว่าต้องอยู่ฝั่งบวก 5y นะ เราก็เขียนเลยครับ 5y บวก 9y เพราะว่า 9y ติดลบเนี่ยย้ายมาก็ต้องมาเป็นบวกนะครับ เท่ากับ8บวก 5x นี่คือของเดิมของฝั่งนี้ครับ แล้ว 5x ตัวนี้ก็จะย้ายมาครับเป็นลบ 5x นะครับจึงได้ 14y นะครับ 14y เท่ากับ8ครับเพราะว่า 5x ลบ 5x ก็หมดไปนะครับ ฉะนั้นย้าย 14 มาหารได้เป็น y เท่ากับ8ส่วน14แต่ว่า8ส่วน14เนี่ยเขาตัดกันด้วยแม่2ได้ครับเป็น4ส่วน7นะครับฉะนั้นเราได้ y เท่ากับ4ส่วน7นะครับ ตัว a หน้า x คือเลข0ครับเพราะว่ามันหายไปตรงนี้ครับว่า 5y เอ้ยขอโทษ 5x ลบ 5x เนี่ยได้ 0x ครับ นะได้ 0x นะครับฉะนั้นตัว a ก็คือเลข0ตัว b ก็คือเลข4ส่วน7นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อ9ครับ 54y กับ 40y นะครับเป็นบวกทั้งคู่ตัวที่เยอะที่สุดคือ 54y y ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งซ้าย นะครับก็เป็น 54y นะครับ ลบ 40y เท่ากับ 36x มันเป็นบวกเป็นลบเนี่ยเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะลบขอก่อน มันเป็นลบนั่นเองนะครับฝั่งขวานะก็ต้องเป็นลบ 36x เหมือนเดิมนะครับ ครูเขียนอะไรไปบ้างแล้วครูเขียน 54y ครูเขียน 40y ครูเขียน ลบ 36x แล้วนะครับที่เหลือย้ายมาฝั่งขวาหมดเลยครับ 6x ก็เป็นลบ 6x นะครับ ลบ 14x ก็กลายเป็นบวก 14x นะครับบวก182ก็เป็นลบ182ครับ อันนี้บอกนักเรียนก่อนนะตรงนี้นะครับจะย้ายแบบครูก่อนก็ได้แบบในนี้นะครับหรือถ้าไปดูในไฟล์ที่ครูส่งให้หรือครูคนอื่นสอนนะครับแต่ละรอบก็อาจจะไม่เหมือนกันเขาอาจจะยุบรวมกันฝั่งนี้ก่อนเอา 6x กับ 14x ตรงนี้ลบกันก่อนก็ไม่ผิดนะครับทำตรงไหนก่อนก็ได้แต่ปลายทางคำตอบต้องตรงกันนะครับถ้าปลายทางคำตอบไม่ตรงกันแสดงว่ามีคนใดคนหนึ่งคิดผิดนะครับคณิตศาสตร์เป็นวิชาดีอย่างหนึ่งครับว่าคำตอบมันตายตัวว่ามีคำตอบเดียวนะ เวลาทำโจทย์พวกนี้นะ 54y ลบ 40y ได้ 14y ครับ เท่ากับฝั่งขวา 36x ที่ติดลบอยู่แล้วติดลบไปอีก 6x กลายเป็นลบ 42x ลบ 42 บวก 14 ใช่ไหมครับลบ 42x บวก 14x ก็ได้ 28x ที่ยังติดลบอยู่นะครับตัวหลังก็ลบ 182 ตามมาเหมือนเดิมนะ เอา 14 ย้ายมาหารทั้งหมดเลยนะครับได้ลบ 2x ลบ 13 นะครับ14คูณ13 ได้ 182 ครับไม่เชื่อลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ ได้ค่า a นะครับคือตัวเลขหน้า x เป็นเลขลบ 2 ค่า b นะครับเป็นเลขลบ 13 นั่นเองนะครับ ให้เวลาจดนะครับสักครู่หนึ่ง ไปกันต่อนะครับ ข้อต่อมาก็คือข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 นะครับไม่ได้ยากครับ แต่ข้อที่ยากคือข้อที่ 10 นะครับ ข้อที่ 10 เนี่ยบอกเลยว่าครูจะไม่เอาออกสอบนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ลบ 15y กับตัวขวาคือ 17x ไม่เกี่ยวข้องกันเลย แสดงว่าเรามีตัว y เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เรามีตัว y เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ เราก็จัดไปเลยครับ ในเมื่อ y เราติดลบ เราต้องการยึดให้ y มากเป็นบวก เราย้าย y ไปแทนครับ นะฉะนั้นฝั่งขวาครูจะเกิดเป็นเลข 15y ครับ ในขณะที่ที่เหลือเราบอกแล้วว่าต้องการให้ y อยู่ตัวเดียว ไอ้ก้อนนี้เลยต้องย้ายมาฝั่งซ้ายแทน นะครับ มันเลยต้องย้ายหนีมาแทนนะครับเราก็ค่อยๆดูกันว่ามันมายังไงบ้างนะครับ ของเดิมคือเลข 12 ใส่เหมือนเดิม 10 เดิมตรงนี้นะครับ ย้ายมาเป็นลบ 10 นะครับ 17x ย้ายมาเป็นลบ 17x นะครับโอเคไหม ย้ายมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นได้ 15y เท่ากับ ครูก็เรียงเลยครับลบ 17x นะครับ 12 ลบ 10 ตรงนี้ก็ได้ 2 ใช่ไหมครับ ก็บวก 2 เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ค่า ได้มาจากข้างบนนะ ย้าย 15 ไปหารครับ ได้ y เดียวเท่ากับลบ 17 ส่วน 15x บวกด้วย 2 ส่วน 15 นะครับ ฉะนั้นได้ a เท่ากับลบ 17 ส่วน 15 และ b เท่ากับ 2 ส่วน 15 ครับ เป็นแบบนี้นั่นเองนะ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ครับ a กับ b นะครับ จะเป็นเศษส่วนทศนิยมอย่างไงก็ได้ นะเดี๋ยวเราไปข้อสุดท้ายกันต่อนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่ 10 คราวนี้เห็นไหมครับว่ามันมีเศษส่วนหมดเลยนะครับ อย่างที่เคยสอนครับ เราจะนำคอรนอของตัวส่วนคูณตลอดเพื่อเป็นการกำจัดตัวเศษส่วนนะครับ ตัวส่วนออกไป คอรนอของข้อนี้ครับมีตัวส่วนเป็นเลข3กับเลข2นะครับ เราก็นำแค่เลข6ก็พอครับ คูณตลอด คิดในใจครับ หรือใส่เป็นกระดาษทดก็ได้ครับ6คูณ4ส่วน3ครับ เอา3ตัดกับ6ได้2เหลือคูณ4เป็น 8x นะครับ ตัวหลังเอา6วางไว้ครับ เอา2ตัดกับ6ได้3 3ไปคูณลบ 3y ก็กลายเป็นลบ 9y นั่นเองนะครับ เอา6ไปคูณเหมือนเดิมครับ เอา3ตัด6ได้2คูณ5เป็น10ก็เป็นลบ 10y นะครับ จากนั้นครับ เอา6ไปคูณเศษ1ส่วน2เหมือนกัน เอา2ตัด6ได้3ก็เลยบวก3ครับ คูณทุกๆตัวก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็พิจารณา y เหมือนเดิมนะครับ ว่า y ตัวไหนที่ใกล้เคียงบวกก็คือลบ 9y ฝั่งนี้จึงเป็นลบ 9y และย้าย 10y ตามมาบวกครับ นะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับ เลข 3 จะอยู่คงเดิมนะครับ เราย้าย 8 มาจาก 8 เป็นบวกก็ 8 เป็นลบแทนนะครับ ก็ลบ 8x นะครับ รวมกันครับได้ y เดียวเท่ากับลบ 8x บวก 3 นะครับคำถามก็คือเราจะต้องนำ6คูณตลอดแล้วเนี่ยเราต้องนำ6มาหารตลอดเพื่อกลับให้มันเป็นเศษส่วนไหม สำหรับสมการรูปทั่วไปอาจจะต้องทำแบบนั้นเพื่อให้ค่า a b c เนี่ยมันตรงกับช้อยกขคงนะครับ แต่ในเรื่องนี้นะครับไม่ต้องนะครับ ในเรื่องนี้ไม่ต้องเพราะอะไรครับ เราต้องการให้ y อยู่โดดเดี่ยว ซึ่งคำตอบตรงนี้ y มันอยู่โดดเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย เราตอบได้เลยครับว่า a เป็นเลขลบ8นะครับ และ b เป็นเลข3นะครับ นะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ การ ทำแบบฝึกหัดในเรื่องของสมการรูปมาตรฐานนะครับ y เท่ากับ ax บวก b นะครับ ในอนาคตเราจะมาดูกันครับว่าค่า a ค่า b ที่เรารู้จากตรงนี้นะครับ ในอนาคตอันใกล้ม.1 นี่เลยนะ ค่า a ค่า b เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกครับ และมีความสัมพันธ์ในการเขียนกราฟแบบง่ายนะครับ คือแบบว่าแค่รู้สองค่านี้ก็มองออกแล้วว่ากราฟรูปร่างมันจะเป็นยังไงนะครับ